ซี อี โอยืนยัน HUAWEI Mate เจ็ดสิบ Series เปิดตัวไตรมาส สี่ ปีนี้ และเป็นรุ่นแรกที่ใช้ HarmonyOS NEXT เรียกว่าเป็นธรรมเนียมของหัวเว่ยไปแล้วนะครับ ที่จะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงสองในหนึ่งปี และในช่วงครึ่งปีแรก Pura เจ็ดสิบ Series ก็ได้เปิดตัวสร้างความว้าวในเรื่องเทคโนโลยี กล้องและดีไซน์ไปแล้วนะครับ และในปลายปีนี้ก็ถึงคิวของ Mate Series บ้างแล้วนะครับ ล่าสุด ซี อี โอ อย่าง Richard Yu ก็ได้ออกมายืนยันว่า Mate เจ็ดสิบ จะเปิดตัวในไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้แน่นอนครับ โดย Richard Yu ยืนยันว่า HUAWEI Mate เจ็ดสิบ Series จะเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ และจะเป็นรุ่นแรกที่มาพร้อมกับระบบบริการใหม่อย่าง HarmonyOS NEXT ครับ ซึ่งจะตรงกับข้อมูลที่ท่านประธานใหญ่ เคยบอกไว้ในงาน Analyst Summit สองพันยี่สิบสี่ ในเดือนเมษายนว่า HarmonyOS NEXT มีแนวโน้มที่จะเปิดตัวในไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ และแง้มว่าการเปิดตัวของ Mate เจ็ดสิบ Series ก็จะเป็นในช่วงเดียวกันครับสำหรับ HUAWEI Mate เจ็ดสิบ Series ก็เริ่มจะมีข่าวลือออกมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องดีไซน์หน้าจอที่ยังคงใช้หน้าจอแบบเจาะรู สาม รูเหมือนเดิมครับ เหมือนกับตอน Mate หกสิบ Series และเรื่องกล้องที่คาดว่าจะได้อัปเกรดด้วยเซ็นเซอร์ OmniVision ทั้งหมด เพื่อการถ่ายภาพและวิดีโอที่ดีขึ้นอีกด้วยครับ